สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact วันนี้เราก็จะเล่น quest กิจกรรมทำอาหารต่อนั่นเองครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าวันนี้เรานั้นจะเล่นมุกอะไรดีแต่ เฮ้ย คือผมทำมือถูถูถูมืออยู่เมื่อกี้ที่ผมยังไม่ได้กดปุ่มเอ่อปุ่ม shift หรือเอ่อปุ่มแบบกด ปุ่ม shift หรือคลิกซ้ายเลยนะทุกคนไอ้ยคลิกขวาเลยนะอยู่ดีๆมันก็แดดว่ะไอ้เชี่ยเริ่มหลอนแล้วโอเคเราไม่ควรอยู่ตรงนี้นานไปนะครับผมสำหรับ <laughs> พื้นที่ฟอนเตนะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเอาซะเลยนะครับเอาละโอเคโอเคเราไปทำอาหารกันดีกว่าครับคือผมจะบอกว่าช่วงนี้ผมหมดมุกนะครับทุกคนนะ <laughs> อันนี้หมดมุกจริง เอ่อขอใส่ไว้แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคจะได้มองเห็นตัวอักษรได้ชัดๆหน่อย เอาล่ะอ้าวสวัสดีครับเสีย เอ้ยเชฟใหญ่อยู่ไหนเพื่อนเชฟใหญ่วู้มาแล้ว มาแล้วเชฟใหญ่
Morning. Time to fire up the stove for another day of customers.
อารุสบวันนี้ ก็รบกวนเธอ ด้วยนะ พอมีประสบการณ์ก่อนหน้านี้แล้วพวกคุณ
Great work!
ก็รับมือ เธอชินกับ
Well, you're looking more like a head chef every day.
การ เสิร์ฟอาหารใน ร้าน
<laughs>
ร้านมากขึ้น เรื่อยๆ
Whatever crazy characters come walking through that door,
ทีนี้ ไม่ว่าลูกค้าจะยุ่งยากแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา
I know you'll be able to handle them.
Wait, no!
หยุดเลยนะ
Say something like that, you jinx it!
ฉันรู้ว่า ทุกครั้งที่เธอพูดแบบนี้ก็มีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้น
Hey, that's not true.
จะมีเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า
Anyway, I didn't mean it like that.
ฉันก็ไม่ใช่ อาจจะอะ เชี่ยแม่งพาซวยจริงเชฟใหญ่กู
Dude, what up, bro?
โอ้โห
I didn't know you were in Liyue too.
พาซวยจริงๆ
Ah, it's always nice to run into a hot Inazuman fellow.
พาใครไม่ มา พา อิโต้มา
Uh, wait, did I say that right?
แหม คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้เจอ พี่ชายที่หลีเย่เฮ้คำนั้นพูดว่าไงนะ
Almost. I think you meant fellow Inazuman abroad.
เจอเพื่อนเก่าในต่าง แดนนะลูกพี่
Yeah, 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 that's the one.
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> Yeah,
อันนี้แหละ
we gotta look out for each other when we're this far from home, don't we, Ayato?
ว่าไง ว่าไงไม่พี่ เอ่ออายาโตะอ๋อพี่อายาโตะอ๋อเรียกอายาโตะว่าพี่เหรอเนี่ย โอ้โห อ้าวแปลว่าอายากะก็มาวะ อ้าวคนเรียกวัวทำไมมานายมาเนี่ย
Huh? Oh, hey, flying lavender melon.
โอ้โหบินได้โอ้
Yeah, of the sky-cleaving white iron variety.
เลมอนลาเวนเดอร์เอ้ย ลาเวนเดอร์เว มอน
<laughs>
โดยกล้าทะลวงฟ้าแล้ว
And my compadre, too! All my buddies in one place!
แล้วก็เพื่อนรัก
God,
ทำไมวันนี้ ถึงโชคดีจังเลยได้เจอเพื่อนเก่าเยอะแยะขนาดนี้
today's my lucky day!
Didn't you say you were gonna knuckle down and earn some more when you got home?
ก่อนหน้านี้นายบ อกจะกลับไป เก็บเงินไม่ใช่เห
You're back in Liyue so soon!
รอแล้วไงวิ่งเจ้นมานี่อีก
Ah, <laughs> that can wait.
ฮ่าฮ่า ฮ่า
As soon as I announce that Arataki Itto is available for hire,
ด้วยฝีมือของช่างคนนี้การหาเงินก็ แค่ แค่การกระดิกนิ้วก็ได้แล้วน่า
they'll be throwing Mora at me.
ส่วนการ เดินทางครั้งนี้แน่นอนว่าต้องมากินของ
Right now, I got a more urgent situation to attend to.
อร่อย
In the mood for some good
ดื่มให้จิตใจอยู่
Oh, and uh, while we're here, we were gonna also see if Grandmaster Arakado's okay and all.
อะแฮม แล้วก็ มา มาดูด้วยว่าเออแม่ทัพอยู่อยู่ในหลีเย่เป็นยังไงบ้างอ๋อแม่ทัพ เออ พี่บูกำลังส่งส่งสัญญาณ ทางสายตาตอนนี้อย่าเพิ่งลงรายละเอียดดีกว่า
Not too long ago,
นะอายะโตะ
I heard a rumor that someone was hosting an Onikabuto fighting contest in Liyue.
ฉันได้ยินมาว่า เมื่อไม่มานาน นี้ มีคน คนจัดศึก ประลองแมลงในหลี่เย่
Naturally, I came here as soon as I could.
ก็เลยรีบมาดูน่ะแต่น่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าจะ
But, alas,
พลาดไปซะแล้ว
it was too late.
What? You missed it?
อะอะไรนะ
Aw, man, what a bummer.
ที่พลาดศึกครั้งใหญ่ครั้งนั้นเหรอเนี่ยเออน่าเสียดายจริงๆเลย
Quite the bummer indeed.
ใช่แล้วโชคดีที่ ครั้ง
Though all is not lost.
นี้ฉันได้เจอ
Since you're here, you'll be able to tell me all about it.
น้อง น้องอิ โต้ในการเดินทางอันนี้ก็สามารถฟังเธอเล่าเล่าเรื่องอันยิ่งใหญ่ตอนนั้นได้แล้ว
Sure thing, my man.
ได้เลยเดี๋ยวพวก
But uh, let's catch up over some food, huh?
เรา
Where's the chef anyway?
มากินไปคุยกันไป
Hey, hey, get the chef out here. I got compadres to feed.
เชฟ งานนี้รีบอ๋อรีบเรียกรีบเรียกเชฟมาเร็วอ่ะอ๋อโอเคโอเค ฉันเนี่ยแหละเชฟ
Yeah, sure, me too.
เฮ้ยฮะ
Wow, Bullchucker set up that one for us really nicely.
คนเรียก วัวนะน่าจะ น่าจะเพิ่งเรียนอะไรพวกนี้มา
Gotta give him some credit for that.
จากในหนังสือน่ะเขาเขาทำขนาดนี้แล้วยังไงตอนนี้ก็เฮ้ยไว้หน้าเขาเขาก่อนนะคือมันจะมี quest กิจกรรมเมื่อครั้งที่แล้วคือ
Uh, <laughs> good one, compadre.
อิโต้นั้น กำลังศึกษา อยู่ทุก คนกำลังเรียน
You almost got me there. All right, well, uh, get the chef out here.
กำลังเป็นนักศึกษาอยู่เอ่อเพื่อนรักเอ่อฉันเล่นมุกเอ่ออ๋อเพื่อนฉันเล่นมุกเก่งจังเลยงั้นช่วยเสิร์ฟช่วยอะไรช่วยเชิญเชฟคนนั้นออกมาทีหน่อยสิมุกกลับไปบ้างกลับไปที่ห้องครัวแล้วก็ก็อธิบาย
So, uh, may I take your order?
งั้นคุณลูกค้าจะสั่งอะไรดี
If you're entertaining guests, I can recommend the Palace Jewels, a Trembling Strings and Russian Reeds,
ถ้าอยากจะ จะเลี้ยงแขกแบบ แบบชั้นสูงแล้วก็พวกเรามีเอ่อโอ้เออไออาหารนั่นเหรอ
or
Boss, don't forget the budget.
ลูกพี่ ระวังงกด้วย
Yeah, yeah, okay.
อืม
Uh, um,
คือคือว่า มีอะไร
uh, do you have anything a little more, uh,
ที่ บ้านๆกว่านี้หน่อยไหม
down to earth?
Down to earth.
หน้าบ้านเหรอยังมีอาหาร จานหนึ่งที่เรียกว่า
Oh, well, well, we do a mean humbly enough.
อาเรีย มัส
Real hearty dish with a ton of flavor, and we don't skimp on the portion size either.
อ๋อ มีอ๋อมีชื่อ ว่ามีความสุข เมื่อรู้จักพอ โอเค
That'd be the best value for your.
Humbly enough, huh? Huh, sounds like my kind of grub.
โอเคเป็น ชื่อที่ฟังที่ดูดีนะโอเค
We'll take that. No.
Excellent choice, Itto.
น้องอิโต
I'm no fan of culinary ostentation either.
้ มีสายตาที่ไม่ เร็วฉันเองก็ไม่เคยฉันก็
Sometimes a bro just knows.
ไม่ เคยชอบอาหารที่อะไรเลิศรสที่ละเมียดละละเมียดละไมเออเกินไปอืมนี่สินะ
Hmm?
คนรู้จัก
A bro just knows.
คนรู้ใจอ่ะคน
Yes, a bro just knows.
รู้ใจฮ่าฮ่านั่นแหละนี่แหละคนรู้ใจ
<laughs> Bros.
Is this for real? Oh, whatever.
จริงหรือห
Paimon's leaving you guys to it.
รือต้มกันเนี่ยเอาเถอะพวกเราสองคนมีความสุขก็พอแล้ว แต่เชื่อผมเพิ่งรู้ได้ว่าไอ้สองคนที่เป็นพี่น้องกันอะ <laughs> แต่ไม่ใช่พี่น้องตามสายเลือดนะอ้าวคุยกับชิโนบุกันดีกว่า
<sighs> The air was getting stifling, so
บรรยากาศตรงนั้นทำ ให้ รู้สึกหายใจไม่ออกเลย
I made some excuses and slipped away.
ฉันหาข้ออ้างเพื่อหลบออกมาน่ะ
Anyway, thanks for taking the hint earlier.
ยังไงต้องโอเคโอเคไม่รู้จะคุยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับสองคนนี้ก่อนดีกว่า
Seriously, if I blinked, I would have missed it. Crimson Staff just launched itself at Bloombruiner and sent it flying.
ไม่ช้าก็ เลย แดง เลยแดงลิบไม้ หนึ่ง อะไรฟ้าฟ้าอยู่อยู่เหนือแผ่นดินอยู่ล่างจะพุ่งเข้าหา เอ่อ จักรกลอันนี้ของจักรกลของเจ้าวังวนนะฮะ แล้วก็อย่างกล้า หาญ
I'd expect no less of the bona fide Beetle Battle King himself.
สมแล้ว ที่ ราชายอด เซียนประลองแม
It sounds like a truly epoch-defining duel.
แมลงเป็นการต่อ สู้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ โอเคทุกคน เอาล่ะ ขอดู ผม จะไม่ได้ไปฝึกการกดจังหวะดีๆครับ แต่ผมรู้ ว่าการดีเลย์นั้น
Gotta say, your friend's quite a character.
ชั่วร้ายมาก เพื่อสถิติของเธอ
Actually, what?
Uh,
เอาไปไปไปครับครับ ครับ
I said it was hearty, but <laughs> I never said.
Wait,
เต้าหู้
tofu's
What's the issue? I think I caught the word tofu.
เอ่อพวกเธอเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้นี้ฉันเหมือนได้ยินว่าเต้าหู้อะไรสักอย่าง
Wait,
อ๋อเดี๋ยวก่อน
what are you doing?
ห้องครัวเป็น
The, the kitchen is staff members only.
สถาน ที่สำคัญคนนอกเออตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่จะคิดเรื่องนี้เหมือนกัน
<sighs> Never mind. I'll let it slide. Ma'am,
ช่วยให้
could you possibly ask your boss to order something else?
ลูกพี่ ของพวกเธอเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นได้ไหม
<laughs> No one gets my bro Ayato like I do.
อ่าฮะไม่มีใครเข้าใจ พี่ไอ
I hereby declare that Humbly Enough will be an everlasting symbol of our friendship, or my name ain't Arataki Itto!
แล้วต่อ ได้อย่างที่ ลูกพี่คนนี้อีกแล้ว ใช่นี่ คือบทบทสู่มิตรภาพของพวกเรา
Hey, where's our food at?
ยังยังไม่เสร็จอีกเหรอ เออ
Hurry up, I'm almost...
Uh, as you can see, changing the order.
แต่ที่ เธอ เห็น
Oh, brother, his whole ego is riding on this, huh?
น่าจะ ยาก แย่ แล้วเจ้าหมอนี่ ขาดสติไปแล้ว
Even if we break the news to him, he'd probably rather eat the tofu than eat his words.
ระหว่าง ระหว่าง <laughs> ระหว่างหน้ากับท้องเขาคงเลือกหน้าเชื่อไม่ได้ไม่แต่ทำ
Sounds good. I'll make sure he fills up on those.
น่าจะให้ลูก
We'll just have to play the rest by ear.
พี่ กิน กับแก้มให้อิ่มก่อนให้ให้อิ่มท้องก่อนถึงตอนนั้นค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงก็คือใส่อย่างอื่นไปก่อนอะครั้งแรกเลยที่ผมนั้นผมผมไม่รู้ว่าที่ชื่อเอ่อชินุบุจะเข้ากลัวด้วยแต่ชินุ บุ
I never knew tofu allergy was even a thing.
คิดไม่ถึงเลยว่าบนโลกนี้ยังมีคน ที่กินเต้าหู้ไม่ได้อีก
Okay, I'll, I'll handle the appetizers. You take care of the main event.
กับแก้มฉันจะเป็นคนจัดการเองเธอไปหา เถอะ
I can help too. Don't worry.
ถ้าจะช่วยโอเคระดับสูงโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้แพ้เต้าหู้เหรออีโตแพ้เต้าหู้เหรอเนี่ยมึงรู้ใช่ป่าวะไม่แน่ใจวะแต่บอกแพ้เต้าหู้เหรอเอาล่ะขั้นตอนแรกหั่นวัตถุดิบกูได้ปกแล้วเว้ยผมบอกได้คำเดียวว่ากูได้ปกแล้วได้ปกจากอีโต้นี่แหละผมอ่ะเอ้ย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 ไอการหั่นที่ผมชอบสุดเลยมาครับ final turn ครับด่านที่ยากที่สุดสำหรับผมการกดค้างและปล่อยแม่งเอ้ยฉันเกลียดการดีเลยนี่เหลือเกินช่วงเวลาคนอย่างสนุกสนานคนเลยครับอืมฝนตกอย่างนี้อืมเอ้ยเกือบเกือบไม่รอดเมื่อกี้นี้โอ้ยเสียวโอ้โหเสียวมากโอ้โหเว้ยนี่เทเลยไม่มีอะไรอยู่ในนั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นกดปุ่ม มันเป็นอาหารที่ง่ายมากเลยนะแค่กดครั้งเดียวก็พอ อุ้ยง่ายจริง <laughs> ง่ายจริง ง่ายจริง ง่ายจริงอะไรจริงโอ้ยน่ากินดีนะ อืม ผมว่า Itto ต้องแบบนี้เว้ยนี่เออจัดจานสำเร็จ น่ะดูดีแท้ ท้าทายเสร็จสิ้นไปกลับบ้านออกเกมครับหยอกหยอกหยอก
Ah,
อาหารมาแล้ว
Oh, so this is humbly enough.
โอ้โห นี่คืองั้นเหรอ
You guys don't mess around. Woo!
ปริมาณเยอะจนได้กินอิ่ม
Love me that portion size.
ไม่เลยเลยนะเนี่ย
Come on, compadre, grab a seat. We're all friends here, so don't hold back.
มันนั่ง ลงสิเพื่อน รัก
I'm just gonna dig right in.
ทุกคนที่นั่งตรงตรงนี้รู้เป็นเพื่อนกัน ทุกคนไม่ต้องเกรงใจกันไป ฉันจะเริ่มทานก่อนแล้วกันนะ
<clears throat>
นะ ครับ
Boss, we should respect the local customs.
ลูกพี่ อ่าสุภาษิต
Here in Liyue, it's polite to let the guests eat first.
ที่ว่า เข้าเมืองตาหลีก็ต้องหลีตาตามตามธรรมเนียมแล้วบนโต๊ะอาหารของลีเย่ ที่ที่นี่จะให้แขกชิมก่อน
Polite?
อืม
Uh, Shinobu,
เธอไม่ใช่ว่าเกลียดกฎข้อบังคับพวกนี้มากที่สุดไม่ใช่เหรอ
I thought old-timey traditions weren't your style.
ตอนนี้ถือก็ถือว่าเป็นแขก
Huh?
อ๋อ
Are you kidding me, compadre?
ขนาดเพื่อนรัก ยังโอ้โอ้โอ้
Oh, wait, I get it. The food smells so dang good, now everyone's dying to go first.
ต้อง ต้องเป็น เพราะมัน หอ เกินไปใช่ไหมล่ะได้สิ
<laughs> Well,
ในเมื่อ ทุกคนพูดขนาดนี้แล้วเพื่อนพี่คนนี้
guess I only got my own good taste to blame. Go on, dive in. I'll wait till last.
จะกินเป็น คนสุดท้ายเอง
Ah.
เออไอ้ตัวเออไม่ต้องก็ได้มั้ง <laughs> กินกินไปเถอะ อืม อย่างนี้นี่เอง
I see.
Finally, it's my turn.
ในที่สุดก็ถึงตา
Woo-hoo! I spy a big chunk of deliciousness with my name on it.
ลูกพี่คน นี้แล้ว ที่สุดแล้วกัน
Wait! Don't!
อ่ะได้เดี๋ยวก่อน
Huh? Wait,
หึ
what is it now?
มีอะไรอีกเหรอ เปล่าเนะ แสดงอย่างนั้นอีก
Uh,
ฉันจะทำ อย่างเออเมื่อกี้นี้ฉันลืมแนะนำ
okay, here goes. Anyway, so, uh,
ที่มาของอาหารจานนี้นะ
Paimon forgot!
ให้พวกเธอฟังแล้ว
Origin story? Dude, who cares where it came from?
ที่มา ของอาหาร
We all know where it's going.
มีอะไรนะ
<laughs> Am I right?
ฟังการกิ
Down the gullet!
นเข้าไปก็จบแล้วล่ะ
Uh,
เออ เออ
well, um,
กินข้าวโดย
skipping the origin story is like, like
ไม่ฟังคำแนะนำก็เหมือน เที่ยวโดยไม่มีไกด์อ่ะ
going traveling without a tour guide!
ฟัง คำแนะนำก่อน
Trust Paimon, you get way more out of the experience after you hear it.
กินอาหารทำ อาหารรสรสชาติรสชาติจะต้องอร่อยแน่ขึ้น แน่
Paimon makes an astute
จริงด้วยก็เหมือนกับ
observation.
ชาที่แตกต่างกัน
Much as every tea must be appreciated.
My compadre's goodwill, huh?
อ่า ความพยายามของเพื่อนรักจะปล่อยให้เป็น
That going to waste. All right then, give me the full story.
แบบ
I'm all ears.
นั้นไม่ได้สิงั้น ก็มา เธอพูดสิฉันจะฟัง
That's more like it.
ใช่แล้ว
Let's start
พวกเราพูดถึงวัตถุดิบของมันก่อน
with the ingredients. Actually,
อะไม่สิ
no.
ต้องเล่าเรื่อง ของ
Let's start with the story.
โอ้
Now's our chance, Traveler.
โอ้จ้ะตตอนนี้แหละรับทราบ ในขณะที่ดึงดูดความสนใจ
Man,
เอ่ออะไรนะ
Tale of Dihua Marsh hits hard.
ที่แท้ก็เกิดเรื่อง
People in the past had it pretty rough.
เรื่องราว
Makes you appreciate what you got.
สะเทือนใจ แบบนี้มาก่อนสินะ
Humbly enough,
การที่มี
yeah,
มีชีวิตอย่าง
it's a good way to think about life.
อย่างในตอนนี้ได้ช่างเป็นเอออ๋อโอเคโอเค
Darn, there's no segueing tofu from here.
แย่แย่ แล้ว จะพูดถึงเต้าหู้ไม่ ได้
How did we get so off topic?
พอรู้ว่าพอรู้ตัวอีกที
Uh,
ก็ออกออกนอก
well, good news is there's only a little bit left.
เรื่อง ไปนู่นแล้ว <laughs> โชคโชคดีที่ที่ยังเหลืออีกแค่นิดเดียวตอนนี้พวกเรากินไม่ไหวแล้วล่ะ
Uh, oh, compadre, Shinobu, have you been eating this whole time?
เวลา พวก เธอ
Save me some dregs, why don't ya?
พวกเธอรีบ <laughs> เริ่มกินกันตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
That's it, I'm done waiting. It's my turn to eat.
ตอนตอนนี้ถึงจะพูดอะไรฉันก็จะไม่ยอมอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยว
Wait, boss, that's made of.
ก่อนลูกพี่
One moment, Itto.
จริงๆแล้วเออรอก่อนน้องอีโต้
I
ที่จริงแล้วฉันมีเรื่องอยากจะขอร้อง
have a small request, if you would be so kind as to consider it.
อย่างเอออย่างอวดดีอย่างหนึ่งอะ คืออยากให้เธอตัดสินใจ
I left home in a hurry and was unable to bring any of my family with me.
การเดิน ทางครั้งนี้ ฉันรีบร้อนออกไป
They've all heard so much about you and are
เลยไม่ได้พา
huge admirers of the Arataki gang,
คนในครอบครัวมาด้วย พวกเขา ได้ยินชื่อเสียง
so they will be devastated to learn that they missed out on this opportunity.
อันยิ่งใหญ่ของเธอและ ชื่นชมอะไรนะอ๋อชื่นชมในในแก๊งอาราตากิมานานแต่น่าเสียดายที่ครั้งนี้ไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีว่าว่าวาสนอ๋อไม่มีวาสนาได้ได้ร่วมโต๊ะในครั้งนี้
However,
แต่ถ้า หากเธอสามารถ
if you were willing to let me bring the remaining portion of Humbly Enough back to them,
อ๋อ อ๋ออันนี้ที่เหลือ ให้พวกเขาไปได้แล้ว ก็อืม
I'm sure it will help to lift their spirits.
พวกเขาจะต้องมีความสุขมากอย่างแน่นอน
Eh, yeah.
นี่มัน
Boss, you gotta do right by your friends.
ไม่ค่อยดีมั้ง โอ้พี่
They're pretty big on that in Liyue.
คนหลีเย่ยัง ให้ความสำคัญกับการช่วย เหลือคนอื่น
Besides, you did eat quite a lot of the grilled fish while we were waiting for the main course.
ให้สม ความ ความ ปรารถนาอีกด้วยอีกอย่างตอนที่พี่รออาหารก็ก็ก็อะไรนะก็กินปลาร้ายาไปไปตั้งหลายจานไม่ใช่เหรอ
Including mine and Ayato's.
แม้กระทั่งส่วนของฉัน เอ่อพี่ก็ยังกินไปด้วย
Huh? Oh, those were for you guys?
อะไร นี่แท้
Ah, dang it!
ก็ เป็นส่วน ของพวกเธอเองเห
I got too carried away telling that story, didn't I?
รอเนี่ย มัวแต่ตั้งใจตั้งใจเล่าเล่าเรื่องมากเกินไปหน่อย
In that case,
อะแฮม
pass my regards to your family.
งั้นก็รบกวนพี่อายาโตะทัก
El Chefe, can we get the rest of this to go?
ทักทาย พวกเขาแทน ฉันด้วยนะ เจ้าของร้านรบกวนช่วยห่อให้ที ทุกคนรู้ว่า Itto มันกินถั่วไม่ได้ทุกคนเพราะเพราะถ้าหากจะไม่ผิดไอ้เต้าหู้มันจะมีเต้าหู้ถ้าหากเต้าหู้มันทำอะไรทำมาจากถั่วป่ะผมก็จำไม่ได้ละหรือไม่แน่ก็ Itto มันแพ้อิอิตัว Itto มันแพ้ถั่วป่ะหรือมันไม่แพ้เต้าหู้ได้ไงวะผมก็ไม่ แน่ใจ มันน่าจะทำมาจากถั่วมั้งเต้าหู้
Looks like that's all sorted. All right.
ดูเหมือนจะ รอด
Take some time to collect yourself.
ไปได้ อย่างปลอดภัย สินะ
The next big group is coming in.
เอาล่ะตั้งสติอีกครั้งแล้วมาจัดการลูกค้ากลุ่มต่อไปดีกว่าฮะมีอีกเหรอวันหนึ่งผ่านไปโดยไม่มีเหตุการณ์อะไรฮะมีเพิ่มมาก่อนครับอ๋ออ๋อจบแล้วไอ้เหี้ย กูก็คาดหวังไปเถอะอ้าวมีเพิ่มปะมันไม่มี Itto Itto ไม่ได้กินเนื่องจากแพ้เต้าหู้ ไอ้เหี้ย มาแกงนี่หว่า อิ Itto Itto มาแกง โอเคโอเค Itto มาแกงโดนแกงมาแล้วโอเคโอเคโอเค มาสูบตู้นี้แล้วกันนะ ออกมาให้อุตส่าห์มี Raiden แล้วยายเอกก็ต้องควรออกมานะ อืมไม่เป็นไร ไม่ออกมาก็ไม่เป็นไร เออ งั้นเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับซึ่งผมน่าได้ดูคลิปหลายคลิปของผมแล้วผมนั้นค่อนข้างจะติดปัญหาเรื่องการพากย์พากย์หรือการอ่านอ่านเนื้อเรื่องนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ค่อยได้อยู่แล้วผม ผมอ่าอ่านอ่านหนังสือไม่ค่อยคล่องขนาดนั้นนะทุกคนนะ โอ้เชี่ยติดติดติดเออเออเออติดโอเค